ผมได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องดราก้อนบอลไปมากมายนะครับ ก็มีหลายคนที่ชื่นชอบตัวเอกอย่างซนโกคู เบจิต้า พิกโกโล หรือฝั่งตัวร้ายอย่างเซลหรือฟรีเซอร์ แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่ง ซึ่งบอกกันเลยว่าเป็นตัวประกอบ และแทบจะไม่มีใครสนใจเลย ก็คือเรื่องราวของเจ้าหมูจอมลามกอย่างอูลอนครับ โดยจะมาในหัวข้อ 9 Fact 9 เรื่องจริงนะฮะมาดูกันว่าเบื้องหลังตัวละครนี้เนี่ยอาจารย์โทริยามะอากิระเขาได้สร้างสรรค์แล้วก็แอบซ่อนอะไรเอาไว้บ้าง ที่แรกว่าจะทำเป็นคอนเทนต์รีวิวชีวิต แต่ข้อมูลน้อยซะเหลือเกินครับ บทบาทมีไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็มาในหัวข้อนี้ละกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ข้อที่1ครับมาเริ่มกันที่ประวัติส่วนตัวของอูลอนสักเล็กน้อยนะฮะอูลอนคือตัวละครหลักของดราก้อนบอลในช่วงปิลาฟซากาเปิดตัวใน EP ที่4ครับมังงะตอนที่5เล่มแรกเลยนะที่ออกผจญภัยในช่วงต้นเรื่องเขาปรากฏตัวมาในฐานะปีศาจสุดน่ากลัวครับมีนิสัยเจ้าชู้แล้วก็ชอบจับตัวสาวๆไปจากหมู่บ้านแล้วก็คอยขู่ชาวบ้านอยู่เรื่อยๆด้วยโดยรอบนี้ครับมีเป้าหมายเป็นเด็กสาวตัวน้อยคนหนึ่งที่อูลอนเนี่ยถูกอกถูกใจบอกว่าจะรับไปแต่งงานด้วยและตอนนั้นเองครับโกคูกับบูมาก็ได้เดินทางมาถึงนะก็เลยยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเหลือแลกกับการขอดราก้อนบอลจากชาวบ้านอูลอนที่ว่าก็ปรากฏตัวขึ้นครับและใช้วิชาแปลงร่างเป็นยักษ์ตัวสูงใหญ่มารับตัวเจ้าสาวแต่ทว่าแผนของบลูมาคือให้โกคูเนี่ยปลอมเป็นเด็กสาวคนนั้นระหว่างสนทนากันอยู่ครับโกคูเกิดปวดฉี่นะฮะแล้วความเป็นเด็กผู้ชายมันก็ยืนปล่อยกันซะดื้อๆเลยอูลอนเห็นก็ตกกระจายโมโหสิครับมีไอ้นั่นเหมือนเราเลยนะอูลอนก็จึงแปลงร่างเป็นวัวยักษ์ครับเข้าต่อสู้แต่โกคูเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วที่ไหนได้นะมัวแต่พูดมากไม่สู้กันสักทีเพราะว่าอูลอนเนี่ยมันมีความลับอยู่ยังไงล่ะมันก็เลยเอาแต่ขู่ครับแล้วก็หนีหายไปจนสุดท้ายเนี่ยพ่ายแพ้แล้วก็พากันไปพบกับสาวๆที่มันจับตัวมาแต่กลายเป็นว่าสาวๆเนี่ยชอบใจที่มาอยู่สบายในบ้านของอูลอนนะฮะไม่ต้องไปทำไร่ทำสวนทำนากับพ่อแม่นี่ก็คือ EP แรกนะครับที่เปิดตัวเจ้าหมูน้อยจอมทะลึ่งตัวนี้ ข้อที่2เรื่องการต่อสู้ครับถึงแม้จะเหมือนไม่สู้นะฮะแต่ตามข้อมูลบอกว่าอูลอนได้สู้ทั้งหมด1ครั้งถ้วนตลอดเนื้อเรื่องครับโดยเป็นการต่อสู้กับโกคูพระเอกของเราเนี่ยแหละถึงแม้จะไม่ใช่การปะทะโดยตรงก็ตามแต่มันก็จะใช้วิชาแปลงร่างขู่ไปขู่มาแล้วก็วิ่งหนีบ้างบินหนีบ้างซึ่งอูลอนถือว่าเป็นตัวร้ายตัวแรกๆเป็นคู่ต่อสู้หลักในยุคดราก้อนบอลภาคเด็กนะครับก่อนจะมาร่วมเดินทางด้วยกันและหลังจากนั้นครับอูลอนก็ไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยอีกตลอดทั้งเนื้อเรื่องก็แน่ละไม่ใช่สายนักสู้นี่นะแต่นั่นแหละครับบทบาทของอูลอนก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆหลังจากเข้าสู่ part ศึกชิงเจ้ายุทธภพ ข้อที่3มาพูดถึงข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังกันบ้างนะครับเรื่องชื่อและที่มาของเจ้าหมูอูลอนซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากชาอูหลงครับเป็นชาของจีนนะเพราะว่าเนื้อเรื่องดราก้อนบอลในยุคแรกก็เกี่ยวข้องกับวิทยายุทธจีนมามากมายอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับอูลอนยังถือเป็นตัวละครที่อ้างอิงมาจากตือโป๊ยก่ายนะฮะจากเรื่องไซอิ๋วนั่นเองเพราะว่าด้วยรูปร่างหน้าตาท่าทางครับแถมถ้าใครได้รู้ประวัติดราก้อนบอลของอาจารย์โทริยามะอากิระก็ดัดแปลงมาจากโครงเรื่องไซอิ๋วอยู่แล้วมีลิงมีหมูส่วนใครจะเป็นใครเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนนะฮะไว้เล่าในคลิปต่อๆไปเอาเป็นว่าในคลิปนี้ครับเน้นที่อูลอนหรือเจ้าตือโป๊ยไก่ปีศาจหมูจอมทะลึ่งที่เห็นสาวๆเป็นไม่ได้ และนี่ครับคือภาพ draft แรกของตัวละครอูลอนนะฮะจะเห็นว่ารูปร่างสูงใหญ่ถือคราดเหมือนตือโป๊ยไก่เป๊ะๆเลยจนพัฒนามาถึงประมาณ draft ที่3ครับก็ปรับลักษณะตัวเป็นเจ้าอูลอนอย่างที่เราเห็นกันเป็นหมูที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ครับสูงประมาณ3ฟุตหรือก็ประมาณ90เซนติเมตรผิวสีชมพูอ่อนยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตอนแรกสวมเครื่องแบบกองทัพปลดแอกประชาชนจีนในยุคสงครามนะแม้ว่าภายหลังก็จะเปลี่ยนชุดไปก็ตาม ข้อที่4ครับเรื่องนี้ไม่ใช่ในเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่เป็นข้อมูลที่เสริมมาเล่าถึงประวัติของอูลอนเขาเกิดในหมู่บ้านออกตากอนครับเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยผู้คนหน้าตาประหลาดแล้วก็สัตว์ต่างๆที่สามารถพูดได้นะฮะอูลอนเนี่ยถูกไล่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลครับเพราะว่าไปลักพาตัวครูสาวซึ่งเรื่องนี้ครับเสริมในอนิเมะฟิลเตอร์ EP ที่149นะฮะต่อมาเจ้าอูลอนก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนแปลงร่างครับซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับปูอันนะและเขาก็ชอบรังแกปูอันเพื่อไถเอาเงินค่าอาหารกลางวันอยู่เรื่อยๆแสบจริงๆเลยนะเนี่ยสุดท้ายก็ถูกไล่ออกอีกรอบครับเพราะว่าไปขโมยกางเกงชั้นในของครูผู้หญิงนี่แหละครับเป็นเหตุให้วิชาแปลงร่างของอูลอนเนี่ยมันห่วยแตกและสามารถแปลงร่างอยู่ได้แค่5นาทีต้องพัก1นาทีถึงจะกลับมาได้เห็นไหมล่ะไม่ยอมตั้งใจเรียนก็เป็นแบบนี้ถึงจะเรียนไม่จบแต่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการหลอกเงินชาวบ้านมามากมายนะฮะจนสามารถสร้างคฤหาสน์หรูข้างหมู่บ้านนารูครับซึ่งก็คือหมู่บ้านที่พบกับพวกโกคูในครั้งแรก ข้อที่ 5 ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องชุดของเขาครับในการปรากฏตัวครั้งแรกๆของเจ้าอูลอนเนี่ยเขาก็ได้สวมชุดที่มีชื่อเสียงจากผู้นำคอมมิวนิสต์จีนอย่างเหมาเจ๋อตุงนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคคลในตำนานจริงๆส่วนอีกเรื่องนึงครับที่ว่าอูลอนเนี่ยเป็นหมูที่สวมเครื่องแบบกองทัพคอมมิวนิสต์นั้นสื่อถึงความคิดของโทริยาม่าอากิระที่ซ่อนเอาไว้เบื้องหลังตัวละครนี้ครับนอกจากอูลอนจะมีทัศนคติที่มืดมนหื่นกามในรูปลักษณ์ช่วงแรกๆแล้วพอมาช่วงหลังๆบทบาทของเขาก็เริ่มน้อยลงครับความทะลึ่งก็น้อยลงด้วยนะฮะเรื่องอย่างว่าก็ต้องไปโฟกัสที่ท่านเซียนเต่าแทนและยังอาจอ้างอิงถึงนวนิยายเรื่อง Animal Farm ครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตำนานหนึ่งเลยนะฮะผลงานของจอร์จ ออร์เวลเนื่องจากหมูในนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโจเซฟ สตาลินครับผู้นำในยุคสหภาพโซเวียตนะครับแล้วก็เป็นหมูที่ควบคุมรัฐบาลคอมมิวนิสต์ในฟาร์มถ้าใครได้เคยอ่านนะฮะก็จะเป็นเรื่องการเมืองเน้นๆเลยพอตัดภาพมาดูใน Dragon Ball Super ครับชุดของอูลอนเนี่ยก็จะไปดูคล้ายกับชุดอดีตท่านผู้นำเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอิลที่สวมใส่ซึ่งเป็นรุ่นคุณพ่อนะครับไม่ใช่รุ่นปัจจุบัน ข้อที่ 6 ครับหลังจากรู้ว่าอูลอนเนี่ยเป็นหมูน้อยตัวเล็กน่ารักนะบูมาก็ตัดสินใจพาอูลอนเดินทางไปด้วยเพราะคิดว่าวิชาแปลงร่างจะเป็นประโยชน์กับทีมแต่หารู้ไหมครับนี่แหละตัวอันตรายเลยนะโดยเฉพาะกับบลูมานี่ต้องระวังให้ดีแต่มันก็จะมีเรื่องลามกนี่ที่เข้ามาทำให้อูลอนก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษของเรื่องเลยก็ว่าได้ถึงแม้อูลอนจะไม่เต็มใจเดินทางไปด้วยครับเมื่อรู้ว่าจะต้องเจออันตรายมากมายข้างหน้านะฮะในการรวบรวมดราก้อนบอลแต่บลูมาก็ได้สร้าง PP Candy ครับที่พอได้ยินเสียงปี้แล้วจะท้องเสียขึ้นมาทันทีจนจบช่วงปิลาฟซาก้านะครับอูลอนก็ได้เห็นโกคูแปลงร่างเป็นลิงยักษ์เขาเป็นคนแรกในเรื่องดราก้อนบอลนี้เลยนะครับที่เป็นคนตั้งข้อสังเกตว่าโกคูเนี่ยไม่น่าจะใช่มนุษย์โลกนะน่าจะมาจากต่างดาวซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆในภายหลังนะฮะและที่บอกว่าเป็นวีรบุรุษเนี่ยเพราะว่าก่อนที่ปิลาฟจะขอพรยึดครองโลกอูลอนมันก็ได้ตัดหน้าขอกางเกงในเป็นการขอพรครั้งแรกในเรื่อง ข้อที่ 7 งานอดิเรกของอูลอนคือการสะสมกางเกงชั้นใน ไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ละก็ตามนั้นละกันข้อนี้ ข้อที่ 8 ครับ ในโลกอนาคตของทรังก์เนี่ยตัวละครตายกันไปหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นนักสู้ที่เก่งกาจแค่ไหน แต่ทว่าหมูน้อยอย่างอูลอนเนี่ยเป็นผู้รอดชีวิตมาได้ ในรายการพิเศษทีวี special เรื่อง Dragon Ball Z The History of Trunks ครับอูลอนยังอยู่นะฮะโดยอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกใกล้กับบ้านเต่า เป็นการซ่อนตัวในเรือดำน้ำร่วมกับท่านมูเทนโรชิ ปูอัน และเจ้าเต่า ในขณะที่มนุษย์ดัดแปลงอาละวาดไปทั่วครับ ทั้ง 4 คนก็ยังเพียงแค่รอความหวังบางอย่าง เพื่อจะได้ยุติเรื่องทั้งหมด อูลอนในโลกอนาคตไม่ได้ปรากฏตัวในสื่ออื่นๆเลยนะครับ ในขณะที่เจ้าเต่าในโลกอนาคตเนี่ยปรากฏตัวในอนิเมะเรื่อง Dragon Ball Super ถึงจะรอดไปได้นานพอสมควรแต่คาดว่าอูลอนก็ต้องมาตายในช่วงไทม์ไลน์ของโกคูแบล็กอยู่ดี และข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายครับเมื่อพิจารณาจากเสียงพากย์รวมถึงการแสดงออกท่าทางของเขา เราอาจมองข้ามข้อเท็จจริงที่ว่าอูลอนเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งนะฮะ ในความเป็นจริงแล้วอูลอนอาจจะอายุเพียงแค่ 9 ขวบเท่านั้น ในช่วงต้นเรื่องของดราก้อนบอลซึ่งอายุน้อยกว่าทั้งโกคูและบูมาถือว่าเป็นเรื่องน่าสังเกตนะครับ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความทะลึ่งตึงตังของเจ้าหมูนี่ และเมื่อมาถึงในภาคปัจจุบันครับ ก็คาดกันว่าอูลอนน่าจะอายุประมาณ 45 ปี แต่หน้าตายังเหมือนเดิมเลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับทั้ง 9 ข้อที่ผมคัดเลือกมาเล่าให้ฟังกับเรื่องราวของอูลอน เจ้าหมูจอมทะลึ่งตัวนี้จากเรื่อง Dragon Ball ครับช่วงแรกๆก็มีบทบาทเยอะพอสมควรนะแต่พอหลังๆเนี่ยอาจจะหายไปบ้างตามเนื้อเรื่องที่มีการต่อสู้ดุเดือดนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ผมเลือกมาจัดทำในหัวข้อ 9 Fact แทนที่จะเป็นรีวิวชีวิตนะฮะเพราะว่าเนื้อเรื่องไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่แต่นั่นแหละครับเราก็ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครนี้มากขึ้นหากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานพวกเรา Watchemall กันได้นะครับและอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อรับชมคอนเทนต์การ์ตูนมากมายหลากหลายแนวเลยที่จะเตรียมมาให้ในคลิปต่อๆไปไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ